สักวันจะต้องเหนือใคร ฉัน สักวันจะต้องยิ่งใหญ่ ฟ้านี้สูงเพียงใด ฝันนั้นสูงเท่าไร ฉันจะโบยบินไปไม่ยอมหมดหวัง ยังจุดหมาย
เรียกว่าบทบาทอาหลิวในละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical เป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของสาวแพ็ท สุธาสินีไม่น้อยค่ะ นอกจากเรื่องราวเข้มข้น เพลงที่ไพเราะแล้ว ตัวละครตัวนี้มีการพัฒนาการมาตลอดเวลา
แพทเองมันแล้วแต่บางช่วงนะคะตอนที่ซ้อม ที่ห้องซ้อมเนี่ยมันก็จะมีบางจุดที่ว่าเดี๋ยวเพลงนี้ห่วงเป็นห่วงเพลงนี้ ห่วงกราฟตัวละครที่ว่าอย่างหลิวเนี่ยจะต้อง มีกราฟให้ชัดเจนกราฟในที่นี้หมายถึงว่าจะต้องออกมาตั้งแต่ตอนสาวใช่ไหมคะแล้วก็จะต้องเห็นการพัฒนาของหลิวเนี่ยทางด้านความคิดการเติบโตเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสาวแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นพอหลังจากโตขึ้นก็จะมีความเด็ดขาดขึ้นรับตำแหน่งแล้วเป็นยังไงเนี่ยต้องคนดูต้องเห็นชัด
นี่คือวาสนา ถึงแม้จะรู้ว่า พบกันแล้วต้องลา ย่อมเป็นธรรมดา จงใช้เวลาแสนสั้น
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นทีวีเนี่ยมันจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมีเวลาให้เล่นเยอะแต่ว่านี่เป็นเวลา2ชั่วโมงครึ่งซึ่งองค์หนึ่งเนี่ยค่ะมันเวลาแป๊บเดียวก็ต้องแสดงให้เห็นความต่างอย่างชัดเจนด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ยากแพทก็ห่วงตรงนี้
เป็นคนในเขตนี้ ก็ย่อมต้องรู้ว่าในเขตนี้มีกฎกติกาเช่นใด คำตัดสินของเถ้าแก่ซุ้งยุติธรรมดีแล้ว แต่ นี่เป็นช่วงเทศกาลมงคล โบราณว่าไว้ ทำบุญกับคนประเสริฐเหลือสิ่งใด
แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอซ้อมไปเรื่อยๆก็ค่อยๆมาแล้วก็สบายใจขึ้นพี่บอยบอกโอเคดีแล้ว
โลกใบนี้มีผู้คนมากมาย ไม่มีใครเหมือนกัน ต่างชีวิตความคิดอ่านร้อยพัน จะปกครองทุกคนได้เช่นไร
เตรียมพบกับการขับเคี่ยวระหว่างหงส์และมังกร บนเส้นทางแห่งอำนาจ การปะทะกันระหว่างความแค้นและความรัก ท่ามกลางบรรยากาศของฉากแสงสีเสียง ในแบบศิลปะจีนอันตรการตา ในละครเวทีที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอ หงส์เหนือมังกร The Musical ผงาดเหนือเวทีเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ 22 กันยายนนี้ค่ะ